สวัสดีค่ะ ดูดวงความรักคนวันพฤหัสบดีในเดือนมิถุนายน 2568 ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ คนวันพฤหัสนะคะหรือว่าชาวสองทั้งหลายนะคะก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ โดยภาพรวมของความรักของคนวันพฤหัสในเดือนนี้นะหมอฟ้ามองว่ามันมีในมุมของคำว่าผลประโยชน์ นะคะผลประโยชน์ที่เข้ามาหรือมันมีมุมของคำว่าการกลับมาเพื่อที่จะมาเริ่มต้นกลับมาเพื่อที่จะเรียกว่ารักษาผลประโยชน์บางส่วนเอาไว้หรือกลับมาเพื่อที่จะกลับมาเอาชนะกันนะคะเรียกว่าอาจจะไม่ได้กลับมา แบบสวยหรูเลยทีเดียวนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ Temperance นะคะบ่งบอกในเรื่องของการประคับประคองนะคะแล้วก็การจากไปด้วยนะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้นะคะก็มีทั้งการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็การเริ่มต้น นะคะด้วยเช่นกันด้วยอิทธิพลของไพ่เดทเห็นไหมมันมีในมุมของการกลับมานะคะกลับมาเริ่มต้นนะคะสำหรับคู่นะคะหรือคนที่อาจจะมีปัญหากันนะคะห่างหายกันไปนะคะจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามไม่ว่าจะเกิดจากการที่ไม่เข้าใจกันนะคะหรือเกิดการเข้าใจผิดกันในเดือนนี้นะ มันมีอิทธิพลของคำว่าการกลับมาพูดมาคุยมาทำความเข้าใจมาปรับความเข้าใจกันนะคะแต่การกลับมาครั้งนี้มันมีไพ่10เหรียญด้วยเป็นไพ่ของบทสรุปเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของคำว่าผลประโยชน์นะคะข้อตกลงข้อสัญญาบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ขาดจากกันที่เรียกว่ายังคงต้องร่วมกันนะคะยังคงต้องไปด้วยกันต่อนะคะพอมีไพ่6ดาบเนาะก็บ่งบอกในเรื่องของการที่แบบไปด้วยกันต่อนั่นเองนะคะ มาดูในมุมของคนโสดกันบ้างนะไพ่ The Star นะคะ The Star เนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีพื้นที่เป็นของตัวเองนะคะ ชอบความสันโดษนะคะ ชอบอยู่กับตัวเองนะคะมีโลกของตัวเองนะคะและไพ่ The Star ไพ่ Death เนี่ยมันเป็นไพ่ของความโสดนะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ถ้าเป็นคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะเลือกเลยทีเดียวคุณค่อนข้างที่จะคัดสรรอย่างดีนะคะคุณจะมองว่าคนที่เข้ามาเนี่ยสามารถที่จะดูแลคุณได้ไหมนะคะสามารถที่จะเป็นผู้นำให้กับคุณได้หรือเปล่า support คุณได้ไหมนะคะ save นะคะนะ save คุณได้ไหมนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกนะคะหรือว่าการใช้ชีวิตภายนอกนะคะเรียกว่าคุณจะมองสิ่งเหล่านี้เป็นหลักนะคะถ้าคนคนนั้นเข้ามาแล้วสามารถที่จะดูแลคุณได้ให้ความช่วยเหลือ นะคะ คุณได้ในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ที่คุณอาจจะกำลังมีปัญหาอยู่อันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณอาจจะพิจารณาเป็นพิเศษ แต่ถ้าคนคนนั้นเข้ามาแล้วไม่ได้ช่วยเหลืออะไรคุณได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเยียวยานะคะ ในเรียกว่าในรอบนอกนะคะ ในเรื่องของอาหารการกินการดูแลช่วยเหลือในเรื่องของการเงินใด ๆนะคะ เรียกว่า ถ้าช่วยเหลือเซฟคุณไม่ได้นะ คุณเลือกที่จะตัดทิ้งทันทีนะคะ เพราะว่าคนวันพฤหัสเนี่ยหมอฟ้ามองว่าถ้าในมุมของความรักเนี่ยนะคะ คุณไม่ได้วิ่งหาขนาดนั้นนะคะสามถ้วยความสุขของคุณมีนะคะ เพียงแต่ว่าบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าเหงา อยากจะมีคนคุยมากกว่า คุณอยากจะมีคนคุย แต่คุณไม่ได้ต้องการคนที่เรียกว่า เข้ามาเพื่อที่จะเป็นเจ้าชีวิตของคุณ เข้ามาเพื่อที่จะมาตีกรอบชีวิตของคุณน่ะ นึกออกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าถ้าอยู่ในโหมดของคนโสดก็ไม่ได้เหงานะ ก็ไม่ได้เศร้าจนเกินไปนะ มันก็มีความสุขในส่วนหนึ่งในมุมหนึ่งของคุณ แต่แค่ถ้าคุณต้องการที่จะมีใครสักคนหนึ่งที่ชัดเจนนะคะ คุณอาจจะต้องออกไปเจอเพื่อน ออกไปเจอสังคมนะคะ อันนี้มันมีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา คนคนนั้นอาจจะเข้ามาในทางนะคะ ทางสื่อ ทางออนไลน์ เรียกว่าอาจจะเป็นคนทางไกลมากกว่าคนทางใกล้นะ ถ้าจะมีเข้ามาจะเป็นคนทางไกลมากกว่า อาจจะเป็นคนที่คุณอาจจะเคยคุยนะคะ เคยคุยเคยคุ้นกันนะคะ เคยทักทายกันมาบ้างแล้ว แต่อาจจะห่างหายกันไปนาน อันนี้หมอฟ้ามองว่าโอกาสที่คนคนนั้นจะกลับมาพูดมาคุยนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นฝ่ายทักไปก่อนเนี่ย ก็เรียกว่ามีด้วยเช่นกันนะ แต่ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ในโหมดของคนที่มีคู่เนี่ยหมอฟ้ามองว่ามีการกลับมาเริ่มต้น มีการกลับมาปรับความเข้าใจ หรือทำความเข้าใจกัน หรืออาจจะด้วยเรียกว่าเหมือนที่บอกเนาะมันอาจจะมีข้อสัญญาข้อตกลงบางอย่างกันอยู่ ที่ทำให้ยังไม่สามารถที่จะตัดกันขาดเลยทีเดียวนะคะ ทั้งคุณและเขาก็เลยเลือกที่จะกลับมานะคะ เพื่อที่จะมาปรับความมาจูน มาใด ๆ ก็ตามแต่กันใหม่ ถามว่ามันมีโอกาสที่จะไปต่อกันได้ไหม ถ้าตามหน้าไพ่เนี่ยบทสรุปเนี่ยหมอฟ้ามองว่ามันยังมีโอกาสนะ ด้วยอิทธิพลของ 6 ดาบและไพ่เดทเห็นไหมคะ มันยังมีโอกาสที่จะกลับมาจูนกลับมาปรับ หรือว่ากลับมาเริ่มต้น หรือไปต่อกันได้อยู่นะคะ แต่บางอย่างมันก็ต้องมีในมุมของคำว่าการลดทิฐิซึ่งกันและกันด้วยนะ เรียกว่าต้องรับฟังนะคะ ปัญหาสิ่งต่างๆ ซึ่งกันและกันให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวคุณนะคะ หรือเขาคนนั้นเธอคนนั้น เรียกว่าต้องไม่สร้างกำแพงอะนะคะ ต้องไม่สร้างกำแพง ต้องพร้อมที่จะทลายกำแพงเส้นบางๆนะคะ ที่มันกั้นระหว่างคุณกับเขานะคะ หรือเธอคนนั้นเอาไว้ ลดทิฐิต่อกันทำความเข้าใจต่อกันนะคะมันมีโอกาสเนาะส่วนคู่ที่เรียกว่าอยู่ด้วยกันอยู่นะยังไม่ได้มีการเลิกรากันนะในเดือนนี้นะคะหมอฟ้ามองว่าปัญหาของคุณนะคะกับคนรักของคุณเนี่ยดูเหมือนมันมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าถึงจุดหนึ่งที่มันจบที่มันสิ้นสุดได้นะเพราะไพ่เดทมันบ่งบอกในเรื่องของการยุติการสิ้นสุดการจบนะคะเรียกว่าบางคู่นี่ปัญหาก็ค่อนข้างจะเรื้อรังมาสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งแล้วล่ะในเดือนนี้หมอฟ้ามองว่าทุกอย่างมันถึงจุดสิ้นสุดของมันนะคะมันถึงจุดเปลี่ยนนะคะจุดที่คุณกับเขาอาจจะต้องยอมรับนะคะการจากลาในครั้งนี้ก็ได้ บทสรุปเลยก็คือเนาะคนที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะคะถ้ามีปัญหากันอยู่แล้วมีโอกาสที่จะแยกห่างห่างไกลกันได้ นะคะแต่บางคนก็อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเลิกรากันนะบางคนอาจจะแยกห่างห่างไกลกันด้วยงานด้วยหน้าที่เห็นไหมคะด้วยงานด้วยหน้าที่นะคะบางคนอาจจะมีเรื่องของการอพยพนะคะนะ เรียกว่าเปลี่ยนโยกย้ายถิ่นฐานนะคะทำให้คุณอาจจะห่างไกลจากครอบครัวอันนี้ก็เป็นไปได้ในมุมนึงเนาะแต่ถ้าคู่ไหนที่แบบแยกห่างจากกันมาสักพักละในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับมาจูน เข้าใจตรงกันนะคะส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าอิทธิพลของความโสดเนี่ยสูงนะคะถ้าจะมีคนคุยเข้ามาจะเป็นคนคุยทางไกลมากกว่า นะคะเราจะเป็นคนคุยทางไกลมากกว่าคนคุยจากออนไลน์หรืออาจจะเป็น มาในแนวพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ อันนี้มากกว่าคนที่เขาอาจจะอกหักผิดหวังในเรื่องของความรักเนาะแต่ถามว่าโสดแล้วก็ไม่ได้เหงาโสดแล้วก็ไม่เศร้านะแต่ถ้าคู่ไหนที่อยากจะกลับมานะคะคืนดีกันทำความเข้าใจกันเรียกว่าต้องให้เวลาซึ่งกันและกันด้วยนะ โอกาสที่จะกลับมันมีโอกาสที่จะเริ่มต้นมันมีในเดือนนี้นะคะแต่โอกาสที่จะไปต่อเนี่ยนะคะถามว่ามันมีไหมมันก็มีนะคะแต่คุณก็ต้องพยายามที่จะปรับตัวหรือทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะเรียกว่าทุกๆความสัมพันธ์เนี่ยมันมีทางออกนะคะมันไม่ได้ว่าเฮ้ยไม่มีทางออกเลยนะคะเพียงแต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องมีความคิดหรือว่ามีอะไรบางอย่างเนี่ยที่ไปในมุมมองเดียวกันที่ไปในทิศทางเดียวกันมันก็จะทำให้ความรักของคุณกับเขาคนนั้นนะสามารถที่จะไปต่อได้นั่นเองนะคะแต่ ในเส้นทางของความรักเนี่ยมันไม่มีหรอกที่จะโรยด้วยกลีบกุหลาบนะทุกๆเส้นทางนะคะหรือหลายๆคู่เนี่ยหมอฟ้ามองว่ามันมีปัญหามีอุปสรรคระหว่างทางเหมือนกันหมดแต่สุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะจับมือกันให้แน่นได้แค่ไหนนะคะเราจะช่วยกันประคับประคองความรักครั้งนี้ให้ไปได้ไกลสักเท่าไหร่ นะคะถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีการที่เรียกว่าร่วมแรงร่วมมือกัน ช่วยกันดึงกันไปยังไงความรักครั้งนี้ของคุณนะคะกับเขาหรือเธอคนนั้นเรียกว่าไปตลอดรอดฝั่งไปถึงฝั่งฝันอย่างแน่นอนค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคู่นะคะนะที่อาจจะแบบ กำลังเริ่มต้นนะคะ หรือกำลังจะไปต่อนะคะ ขอให้ไปถึงฝั่งฝันก็แล้วกัน ก็ จบจากการอ่านดวงนะคะ ของคนวันพฤหัสในเดือน มิถุนายนนะคะ ดวงความรักนะคะ ในเดือนมิถุนายน 2568 นี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากติดตามทุกๆคลิปที่หมอฟ้ากำลังจะลงรู้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ